สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับลาวสตาร์ คือเก่าเนาะค่ะลาวสตาร์ มื้อวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ ก็ หลุดเนาะค่ะหลุดบ่เข้า ไปเข้าอยู่เลขเด่นเฮาให้เด่นไว้แปดหนึ่งสี่วิ่งรูดหนึ่งกับสี่แต่ว่า อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นฟันให้ที่สี่เนาะค่ะ ลาวสตาร์ก็ออกสามศูนย์แปดกับหาหนึ่งก็เข้าเลข วิ่งรูดเนาะค่ะ เขาเลขวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่ง ลาวสตาร์ออกหาหนึ่งเนาะค่ะเมื่อวานนี้ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้ วิ่งรูดอยู่ที่ตัวใดเพิ่นฟันให้ตัวใดมื้อนี้เนาะค่ะ ลาวสตาร์มื้อวันที่ยี่สิบสาม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลาวสตาร์เด่นแปดหนึ่งสี่ รูดสี่ คือเก่าเนาะค่ะ เด่นตัวเก่าของหมู่บ้านนี่ก็รูดที่สี่เนาะค่ะ สองตัว ก็มีแปด หกแปดสองหกสอง สี่หกสี่ศูนย์หกศูนย์ ส่วนสามตัวก็มีอยู่สามคู่สามหาง สามตัวก็จะมีสี่หกศูนย์สอง ตัวกับหกสองแปดห้าหกหนึ่ง นี่แหละค่ะคือลาวสตาร์ของเฮามือนี้ ถ้า เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาบ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใด เสียมันเข้าทุกมือมันก็คงสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีมือเข้ามือหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี มักชอบก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักบ่ชอบเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ ก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ ตัวเลข ลาวสตาร์ของเฮามือนี้ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ ถ้ามักก็จังค่อยจัดขัดกับผ่าน ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุข ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลัง ทั่วหน้ากันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ